คักขนาดเลย งามหลาย บรรยากาศตัวเมืองวังเวียงครับ เลี้ยวซ้ายเข้า เมืองวังเวียงตรงไป หลวงพระบาง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ นี่จะเป็นวงเวียน ที่เมืองวังเวียงครับ วังเวียงดินแดนงามสวรรค์เมืองลาวครับ บรรยากาศสวยงามหลายครับพี่น้อง ที่เขาจะไปเที่ยวทางบ้านผาตั้งผาหอม ซึ่งเป็นหมู่บ้านชนบทและก็มีวิวธรรมชาติสวยงาม หมู่บ้านวิวหลักล้าน บรรยากาศงามหลาย บรรยากาศเส้นทางไปเมืองกาญซีครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดที่โรงเรียนบ้านผาตั้งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีวิวธรรมชาติสวยงามแล้วก็เป็นจุดที่เที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ น่าสนใจเพราะว่าจุดนี้จะมีแหล่ง สงวนป่าสงวนนะครับพี่น้องให้เราได้เที่ยวชมครับ บ้านผาตั้งหมู่บ้านวิวหลักล้านครับ ธรรมชาติ น้ำใส แล้วก็จะเป็นจุดที่ ชมวิวทิวทัศน์ อีกจุดหนึ่งได้อย่างสวยงามระหว่างการเดินทางมาเที่ยวที่เมืองวังเวียงครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศวิวงามๆวิวพอยต์ในการเดินทางมาเที่ยวชม มันจะมีสะพานข้ามสายน้ำซอง ซึ่งเป็นสายน้ำที่เที่ยวยอดนิยมที่เมืองวังเวียงครับพี่น้อง จุดชมวิวธรรมชาติ สะพานข้ามน้ำซอง เมืองวังเวียงนะครับพี่น้องบ้านผาตั้งครับวันนี้นะ วิวงามหลาย โอ้บรรยากาศงามหลายพี่น้องครับนี่คือสุดยอดในการเดินทาง มาเที่ยวครับพี่น้องคักขนาดเลย งามหลาย หลังขายมอไซค์ครับ ขายอยู่ในทางเข้าหมู่บ้านครับพี่น้อง วิวอลังการพันล้านครับ จุดชมวิวสะพานข้ามน้ำซองบ้านผาตั้งเมืองวังเวียงครับ บนนี้ชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามเลยพี่น้อง คักหลาย สวยงามครับ จุดชมวิวธรรมชาติที่บ้านผาตั้งเมืองวังเวียงครับ บรรยากาศสวยงามหลายครับพี่น้อง อีกจุดหนึ่งที่เหมาะกับการมาชมวิวธรรมชาติระหว่างการเดินทางจากเมืองวังเวียงมาที่เมืองกาสีครับพี่น้อง ครับ ผาตั้งครับพี่น้อง อันนี้คือไฮไลท์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้ครับ หมู่บ้านนี้ก็จะมีแม่น้ำไหลผ่านครับ แม่น้ำซอง ซึ่งเป็นสายน้ำที่เที่ยวบุรุกูล อันซีนในการเดินทางมาเที่ยวชมธรรมชาติที่เมืองวังเวียงครับพี่น้อง ถ้ามาในช่วงปีใหม่ลาวหรือว่าสงกรานต์นี่จุดนี้ก็จะมีงานบุญครับ เล่นน้ำคลายร้อนกับชาวลาวที่เมืองวังเวียงพี่น้องงามหลาย ท้องฟ้าสวยงามหลายพี่น้อง เมื่อเช้านี้ฝนน่าจะตกครับ เฮ็ดให้ภูเขานี้มีเมฆตลอดทั้งวันเลยพี่น้อง เมฆหมอกนะ
อากาศก็เย็นๆนะครับ
ช่วงนี้ก็มีฝนปรอยๆครับที่วังเวียงครับ ธรรมชาติระหว่างทางสายน้ำซองที่บ้านผาตั้งครับ น้ำไหลตลอดทั้งปีเลยพี่น้อง น้ำกระบลึกตื้นๆพี่น้องไอ้ซ้ำตะตุ่มนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ชาวบ้านหาอยู่หากินหาหอยหาปลาครับพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามขนาดเลยครับ แวะระหว่างทางที่บ้านผาตั้งครับ อันนี้แม่นสายน้ำซองครับพี่น้อง ไหลไปฮอดตัวเมืองวังเวียงหมดแล้วครับ สองฟากของแม่น้ำซองก็จะเป็นเทือกเขาครับ น้ำใสขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เรือหาปลาของชาวบ้านครับ จุดนี้ป่าธรรมชาติน่าจะหลายครับพี่น้อง อยู่ในเขตบ้านผาตั้งเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ครับ น้ำใสขนาดครับพี่น้อง ก็จะมีชาวบ้านเพิ่นหาอยู่หากินตามลำธารธรรมชาติงมหอยครับพี่น้อง จุดนั้นนะ น้ำใสเห็นฮอดตัวปลาครับ น่าจะเป็นปลาพันธุ์ครับจะหลายนะ สาวลาวพี่สาวเพิ่นหาอยู่หากินตามลำธารธรรมชาติครับ งมหอยพี่น้องในแม่น้ำซอง เอื้อได้หลายบ่
โดย หาก็ลงมาเก็บ
หากันลงมาเก็บเนาะ
กลับออกเมืองผาตั้งเนี่ย
โดย สาวลาวเพิ่นงมหอยครับ
ตอนแรกมาโตอันนั้นมันก็หลาย
ตัวหยังก็
โตเครียดโตโตอีโม่น่ะ
อีโมวะตะโมงหาจะโมง
ตะโม่ขายาวๆ
ประมาณมาประมาณจักโมง
ประมาณหกเจ็ดโมงนะ
หกเจ็ดโมงวะ
โดย
อ๋อโดยเจ้าก็มาหาติ
โดย
อ๋อโอเคโอเค
อันเด้เอากลางมองนี่ค่ะ
ยามวะ
โดย
โอเค
มาฟ้อง